กันต่อนะครับนี่คือคู่ที่สองนะครับยกแรกเริ่มแล้วครับ
ครับข่าวฝากจากรักโคกเมานะครับขอเชิญชมมวยศึกรวมพลคนคลองหลาต้านภัยยาเสพติดนะครับในวันที่สองพฤษภาคมนี้นะครับณเวทีมวยชั่วคราวลานกีฬาคลองหลาต่อยหมัดมีศอกอันตรายนะครับรุ่งโรจน์เองนั้นยา
ลำหักลำโค่นแบบนี้ไม่ต้องสืบครับขวาเตะไปครับรุ่งโรจน์ รุ่งโรจน์เองช่วงหลัง
ครับ
เอาละครับมาดูคู่นี้นะครับรูปร่างเตี้ยสั้นอาวุธหนักแรงก็ธงชัยเลยครับแต่ว่าฝ่ายน้ำเงินรุ่งโรจน์นั้นสูงยาวแล้วก็ฟอร์มสด มีหมัดคอยบวกด้วยหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ใครพลาดนี่เป็นเรื่องได้เลยนะครับขยับเข้าไป มาดูว่าชวนทะเลาะด้วยนะครับไม่หนีด้วยสูงยาวแม้ว่าจะเจอกับมวยอาวุธหนักอย่างธงชัย เริ่มจะใช้ลูกเก่านะครับมีลูกแทงแล้วก็ขาเอาไว้กับธงชัย ธงชัยเองนี่ก็เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของก้องเกียรติสิทธิ์ชุนทองอดีตนักชกดังในอดีตนะครับแล้วก็ลีลาการชกนี่ถอดแบบกันมาเลยครับ
สายเลือดดีครับ แล้วก็อย่างที่พี่อาลีเรียนว่ามาถอดแบบคุณพ่อมาเลยครับ ซ้ายครับพยายามจี้ฐานล่างนะครับพับในครับพยายามเตะไปแข้งขวาเอาพับนอกพับในเอามาเลี้ยวแล้วเริ่มเลี้ยวเริ่มเลี้ยวโอ้โห ทนมาแหมสักระยะหนึ่งแล้วครับแล้วมันโดนสะสมด้วยครับอืมเสียนับไปแล้วครับแล้วจี้ไปตรงจุดเดิมเลยครับสุดท้ายท้ายสุดไม่ไหวครับ อืมเนี่ยครับแม่โดนของหนักของแรงเข้าไปครับ โดนสะสมมากๆทนไม่ไหวครับ จบยกสองนะ